สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังกันครับ โดยในคลิปนี้เองก็จะเป็นในส่วนของคลิปการอัปเดตกราฟ Bitcoin ประจำวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ ในวันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดต Bitcoin เนาะที่เราจะต้องบอกว่าไม่ได้พูดคุยกันมาสักพักหนึ่งเลยหลังจากที่ผมเนี่ยได้มีการอัปเดตไปช่วงเดือนกันยาเนาะวันที่ 11 กันยานะครับก็ตอนนั้นเนี่ยก็มองไว้ว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นในส่วนของคลื่น5เนาะหลังจากที่มันมีการเบรกในส่วนของเส้นกดนะครับที่จะเห็นในภาพนี้นะครับซึ่งณปัจจุบันก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยหลังจากเบรกเส้นกดชุดนี้มาเนาะก็ปรับตัวขึ้น5มาแล้วทำ new high เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันต่อเนาะว่าหลังจากที่กราฟมันขึ้นไปทำ new high แล้วเราจะเอายังไงกันต่อนะครับเป้าที่มองว่ามันจะวิ่งไปได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับรวมในส่วนของแผนการเล่นสำหรับคนที่อาจจะตกรถในรอบนี้เนาะว่ามีจังหวะรอในช่วงไหนบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ก่อนหน้านี้เลยต้องบอกว่าในช่วงที่ Bitcoin เนี่ยมันได้มีการปรับตัวขึ้นนะครับมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีข่าวนะครับมีอัปเดตอยู่ 2 ข่าวหลักๆเนาะที่อาจจะส่งผลต่อประเด็นของ Bitcoin เรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่เฟดนะครับได้มีการประกาศลดดอกเบี้ยนะครับโดยมีการลดดอกเบี้ยจากระดับที่อยู่ 5.5 เนาะลงมาอยู่ที่ 5% นะครับก็ลดลงมา 0.5% โดยการลดครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการลดครั้งแรกเนาะในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเลยหลังจากที่เฟดได้มีการประกาศเพิ่มดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อจะสู้เงินเฟ้อใช่ไหมโดยเงินเฟ้อตอนนี้ตอนแรกเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นไปแตะสูงสุดอยู่ที่ระดับ 9.1% นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเฟดเนี่ยก็ได้กดลงมาจนเหลือประมาณ 2.4% เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเป้าของเฟดเนี่ยเขาจะมองไว้อยู่ประมาณ 2% นะครับดังนั้นเนี่ยเฟดเขาก็เลยเริ่มที่จะผ่อนคลายแล้วโดยในปีนี้เนี่ยก็จะมีการลดดอกเบี้ยทั้งหมด2ครั้งนะครับโดยอันนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็เดี๋ยวในช่วงสิ้นปีนี้ก็จะมีการลดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นปัจจัยบวกต่อการขึ้นของราคาบิตคอยน์นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นแรกและอีกประเด็นนึงครับก็คงหนีไปไม่พ้นประเด็นของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะครับที่เมื่อวานเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศชัยชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าโอเคได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 ของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยมันก็จะส่งผลดีเรียกได้ว่า เป็นผลดีในเชิง marketing แล้วกันเนาะก็ในช่วงแรกนะครับว่าโอเคโดนัลด์ทรัมป์สนับสนุน Bitcoin นะครับสนับสนุน cryptocurrency ดังนั้นเนี่ยก็ เราก็ได้เห็นราคาเนาะตอนแรกมีการพักเนาะตอนที่ขึ้นไปทำขึ้น5ใหม่ๆมีการพักลงมาหนึ่งแล้วก็พุ่งขึ้นเป็นแท่งหลังจากที่ผลการเลือกตั้งมันเริ่มชัดเจนนะครับนี่ก็เป็น2ประเด็นที่ต้องบอกว่าก็น่าสนใจว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลังจากที่ได้รับการเลือกตั้งได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดีเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยจะยังคง แบบอวย BTC อยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่กลยุทธ์การหาเสียงที่แบบโอเคมาปุ๊บก็จบไป อันนี้เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องมาติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โอเค ทีนี้เรากลับมาดูที่กราฟ Bitcoin กันบ้างดีกว่าครับ หลังจากที่แน่นอนครับ ตอนนี้ก็ตอบรับข่าวดี ราคากราฟก็มีการปรับตัวขึ้นทำ new high เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูกันต่อครับว่าหลังจากทำ new high แล้วมุมมองในส่วนตัวของผมนะครับ มันจะมีการปรับตัวหรือวิ่งขึ้นไปทางไหนต่อบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โดยเดี๋ยวเรามาดูที่โครงสร้างภาพรวมกราฟก่อนครับ ในโครงสร้างภาพรวมเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเรามองในส่วนของการขึ้น 1 สีเนี่ยนะ1สีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวลง 2 หลังจากนั้นเนี่ยมันปรับตัวขึ้นคลื่น3ใช่ไหมครับ ซึ่งโครงสร้างทั้งหมดเลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคลื่น3นะครับคลื่น3สีขาวตรงนี้นะครับ นี่เนาะก็จะเป็น 1 2 3 ตรงนี้ ทีนี้ในคลื่น3เนี่ยก็จะมีโครงสร้างภายในอยู่เนาะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นโครงสร้างภายในกัน ทีนี้มาดูโครงสร้างภายในครับ โครงสร้างภายในเนี่ยเราเริ่มด้วยคลื่น1สีชมพูตรงนี้นะครับ พักคลื่น2นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคลื่น3สีชมพูใช่ไหม โดยคลื่น3สีชมพูก็จะมีโครงสร้างภายในเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับ เป็น5คลื่นวิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อจบคลื่น3สีชมพูแล้วเนี่ยก็จะปรับตัวลงคลื่น4สีชมพูนะครับ โดยคลื่น4สีชมพูเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยมีการเข้าไปตั้งแต่ตอนชุดนี้แหละนะครับเนี่ยชุดเด้งเนี่ยแล้วก็โดนตบลงโดน stop loss ไปใช่ไหมแต่ว่าเราก็กลับมาเข้ากันใหม่ หลังจากที่เราโอเค มันเฉลยมาแล้วเนี่ยว่าโครงสร้างกราฟทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปแบบของ complex wave นะครับก็คือมีการลงในส่วนของชุด A ขึ้น B ลง C จากนั้นทำขึ้น X ขึ้นมาทำขึ้น X แล้วก็ลง A B C นะครับแล้วก็เนี่ยจุดเนี้ยที่เป็นจุดที่เราเบรกมันเบรกโครงสร้างที่เป็นเส้นกดเนี่ยเราก็มีการเข้าเล่นกันไปอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราจะมองต่อแล้วว่า โครงสร้างมันจะไปไหนต่อนะครับ โดยการที่มันมีการปรับตัวขึ้นของชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะมองมันว่าเป็นคลื่น1ไว้ก่อนก็ได้ครับนี่ผมอาจจะมองไว้ว่าเป็นคลื่น1เนาะ แล้วเตรียมขึ้น 3 4 5 อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภายในเนาะนี่เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนดีกรีนิดนึง นี่ครับสีฟ้านะครับเนี่ยก็จะมองเป็นโครงสร้างขึ้น1ลง2ตรงชุดนี้เนาะเนี่ย A B C ลง2แล้วกำลังขึ้นคลื่น3อยู่ โดยโครงสร้างคลื่น3ครับถ้าเกิดว่าเรามีการวัด target ว่าคลื่น3เนี่ยจะขึ้นไปได้ถึงไหน โดยเราจะใช้ตัว Fibonacci extension นะครับ ชุดนี้ขึ้น 1 วัดมา เอามาวางไว้ที่ฐานขึ้น2ปึ๊บแบบนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะมองที่เป้าที่ 161.8% ของ Fibo นะครับก็คือตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นราคาคาดการณ์ไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ว่าจะขึ้นมาถึง 81,000นะครับอ่ะก็จะเป็นเป้าเบื้องต้น โดย 81,000 ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังมองว่าไปได้ต่อณปัจจุบันเนี่ยราคาจะวิ่งขึ้นมาอยู่ที่ 75,000 แล้ว ตรงชุดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟก็จะเป็นโครงสร้างของการยก high ยก low ที่เป็นขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเตือนไว้หน่อยสำหรับคนที่มองว่าเอ้ยกราฟมันขึ้นเยอะจะเปิด short ก็อยากให้ระวังเพราะบิตคอยน์เนี่ย character ของมันเวลามันเบรกโครงสร้างเนี่ยครับที่เป็นโครงสร้าง sideway ใหญ่ได้แล้วมันมักจะวิ่งแรงอันนี้ต้องระวังเนาะซึ่งเราจะเห็นว่าอันเนี้ยเราก็โอเค ก็อยู่ในโมเมนตัมที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ตัว RSI ก็ยังวิ่งอยู่ในโซนขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อหลังจากที่เนี่ยอันนี้เราจะมองเป็นเป้าครับว่ากราฟตัวชุดนี้เนี่ยมันจะมาขึ้นอยู่ที่ประมาณ 81,000 ได้ในคลื่น3นะครับเนี่ยปรับตัว 1 2 ลักษณะนี้เนาะ1 2 ขึ้น 3 แล้วเดี๋ยวจะมีการพัก 4 เพื่อขึ้น5 ต่อเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในการเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมเนาะก็จะเป็นโครงสร้างที่จะเป็นการจบ 3 ใหญ่นะครับ และเดี๋ยวเราเนี่ยหลังจากจบ 3 ใหญ่แล้ว เราก็จะเจอการพักของคลื่น4 ซึ่งการพักของคลื่น 4 เราต้องมาดูครับว่าจะเป็น wave อะไร อาจจะเป็น triangle ออกข้างไหม หรือจะเป็นการลงพักแรงๆ จุ่มลงมาเลย อยู่ในโซนประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ตรงนี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นอันนี้จะเป็นอีก 2 มุมมองครับ หลังจากที่เราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้คนที่ยังถืออยู่ ก็อย่างผมถืออยู่เนี่ยเนาะผมก็อยากจะ run trend ให้มันถึงช่วงโซนประมาณ 81,000นะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มทยอยไม่ได้ขายทีเดียวนะครับ อาจจะเริ่มทยอยปล่อยๆแล้วเริ่มทยอยขายเริ่มทยอยขาย อันนี้จะเป็นวิธีผมเนาะแล้วก็ในส่วนของพอเริ่มทยอยขายลงมาเนี่ย ผมจะรอดูครับว่าถ้าคลื่นตัวนี้มันมีการปรับตัวอาจจะเป็น sideway อาจจะเป็น triangle ที่เป็นคลื่น4ออกข้างเนาะหรืออาจจะเป็นซิกแซกลงมาเลยเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะมารอดูก่อนว่าเนี่ยชุดนี้มันจะออกข้างแบบไหน ถ้าเป็นซิกแซกลงมาเลย สมมุติว่ามันลงแรงตบลงมาแรงเลยนะ ผมจะรอในโซนของประมาณเนี่ยครับช่วงประมาณ 60,000 ที่เป็นโซนที่เป็นโซน accumulation หลักแล้วกัน คือเราจะมองโซนนี้เป็นโซน demand หลักเลยว่าโอเคมันเกิด demand ในช่วงนี้ถ้ากราฟจุ่มลงมา เราอาจจะเล่นในลักษณะของท่าอะไรครับ rally base rally ใช่ไหมเนี่ยที่เป็น rally แล้วก็ทำ base แล้วก็ rally ราคาลงมาอยู่ในโซน base อีกเราก็จะเล่นเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน sideway อ่ะถ้าเป็น sideway แบบลักษณะของ triangle ออกข้างเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะมารอดูว่าตัวกราฟโครงสร้างนี้เนี่ยมันมีการเบรกขึ้นหรือเปล่า ถ้าเบรกขึ้นเดี๋ยวเราอาจจะตามไปเนี่ยครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนี้แบบแรกคนที่ยังมีของอยู่ก็ run ไปก่อน ช่วงนี้ถ้าใครยังไม่มีของอาจจะเข้าไปเล่นจังหวะสั้นๆได้ แต่เนี่ยก็จังหวะสั้นๆคืออะไรก็รอย่อซื้อใช่ปะรอซื้อรอเด้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พอได้ แต่ถ้าเป็นคนที่จะรอจังหวะภาพใหญ่หน่อยเนี่ยอาจจะต้องรอให้โครงสร้างมันเฉลยนิดนึงนะครับโครงสร้างที่ปรับตัวขึ้นมาเวลามันพักออกข้างต้องรอมันเฉลยนิดนึงว่ามันจะเป็นโครงสร้างอะไรต่อแล้วเราถึงเข้าไปจับจังหวะ เพื่อจะ ซื้อนะครับนั่นเองเรามาดูกันในส่วนของอีกตัวนึงที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว Ethereum นะครับที่ต้องบอกว่าเขาได้มีการเบรกเส้นกดในโครงสร้างใหญ่ออกมาแล้วนี่เราจะเห็นว่าเขายืนใช่ไหมเส้น trend line ครับที่ลากจากจุดนี้ใช่ไหมมาลากตรงยาวลงมาเนี่ยจะเห็นว่าเขาเบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการเบรกที่ค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่าหลังจากที่เนี่ยบิตคอยน์มันวิ่งนำตลาดไปเลยใช่ไหมตัว Ethereum เนี่ยก็ลงมา sideway ไม่ได้วิ่งไปไหนเลยแต่ว่าถ้าใครจำกันได้ชุดนี้เรามีการ ให้เริ่มซื้อไปแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่ตอนที่เบรกเส้นกดชุดนี้เนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่กราฟมันวิ่งลงมาใช่ไหมเรามองว่าชุดนี้เป็น 1 2 3 4 5 ใช่ไหมลง 5 มาแล้วก็เริ่มเบรกเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะน่าซื้อนะครับน่าซื้อแต่ว่าพอมันขึ้นมาถึงช่วงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะ เรียกได้ว่าไงดีอาจจะต้องวัดกับ risk reward ratio นิดนึงว่ามันคุ้มไหมถ้าใครจะไปตามเล่นแต่ในภาพใหญ่ๆอ่ะผมว่ามองได้ทีนี้มาลองมาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าในมุมมองของ Elliott เนี่ยถ้าเรามองการปรับตัวชุดนี้เป็นคลื่น1ใช่ไหมครับมีการวิ่ง A B C เป็นคลื่น2ตรงนี้นะครับชุดนี้ที่จะปรับตัวขึ้นไปเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะมาวัดใช่ไหมคลื่น1พัก2ตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมองว่าชุดที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมองเป้าไว้เบื้องต้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,283 ก็จะเป็นที่เป้าที่อยู่ตรง 161.8% ของคลื่น3พอดีนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะมองไว้เป้าเบื้องต้นแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมถ้าเกิดดูดีๆเนาะเราจะเห็นว่าเขามีโซนต้าน อยู่ตรงโซนนี้เนี่ยที่ราคาแตะขึ้นมาณปัจจุบันเลยจะเห็นว่าราคายังไม่ผ่านโซนต้านนะครับถ้าอันเนี้ยถ้าเกิดว่ากราฟมันผ่านไม่ได้แล้วมันย่อลงมา ผมมองว่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่น่าจะเก็บของได้นะครับสำหรับในส่วนของตัว Ethereum โอเคหลังจากที่เราดูตัวหลักนะครับ BTC Ethereum กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่พอดีมีครั้งที่แล้วเนาะถ้าใครจำกันได้ตัวเหรียญ CET นะครับเหรียญ Coin XX Token ใช่ไหมที่ผมได้มีการแจก AirDrop กันไปใช่ไหมครับ10 รางวัลก็เพื่อนๆหลายๆคนที่ได้รางวัลตรงนั้นไปครับก็มีมาถามเหมือนกันว่าในส่วนของตัวทิศทางเนี่ยที่พี่แชมป์มองมันจะปรับตัวขึ้นต่อในส่วนคลื่น5เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามานับคลื่นตัว CET ด้วยกันเพราะตอนนี้ผมก็ยังถืออยู่นะครับแล้วก็เนี่ยถือพร้อมทุกคนแหละหลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยราคาที่เราซื้อในช่วงนั้นน่ะคือราคาย่อในโซนนี้ครับราคาอยู่ที่ประมาณ 0.06 นิดๆนะครับเนี่ยเนาะตรงโซนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อคือจากโครงสร้างเนี่ยจะเห็นว่ากราฟมันมีการปรับตัววิ่งขึ้น 1 ตรงนี้ใช่ไหมครับมีการย่อ 2 แล้วก็มีทำการขึ้นภายในเนาะเป็น 1 1 ย่อยนะครับ ทำ2ย่อย ขึ้น 3 ย่อยนะครับ พัก 4 ย่อย แล้วก็ตรงเนี้ยชุดเนี้ยกำลังขึ้น5ย่อยอยู่ ซึ่งขึ้น5ย่อยเนี่ยก็จะเป็น ขึ้นภายในของ3ใหญ่ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ในขึ้นตอนนั้นปัจจุบันตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงครับที่ราคาของชุดเนี้ยขึ้น5ย่อยตรงนี้เนี่ยจะจบแล้วนะครับเพราะเจอ divergence แล้วเจอในการหลุด trend line เรียบร้อยแล้วนะครับพักลงมา ทีนี้ในการพักของมันจะพักในส่วนของคลื่น4ครับซึ่งถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่า ตรงคลื่น2เนี่ยนะครับรูปแบบจากกฎการสลับเนาะคลื่น2เนี่ยมันเป็นลักษณะของคลื่นแฟลตนะครับในส่วนของคลื่น4ที่ลงมาเนี่ยมันจะเป็นไปได้2อย่างใช่ไหมไม่เป็น triangle วิ่งออกข้างก็เป็น zigzag ลงแรงเลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยลักษณะของภาพเราจะเห็นว่ากราฟมีการลงแรงลงมาแล้ว ผมก็มองไว้เบื้องต้นเนาะว่าจะเป็นลักษณะของการทำซิกแซกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคลื่นนี้ชุดนี้ถ้ามันลงหลุดลงมานะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยแถวแถวประมาณ trend line ตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็น trend line ที่ลากมาตั้งแต่ล่างขึ้นบนเนี่ยถ้าประมาณ 0.082 นะแถวเนี้ยก็ถ้ามันไม่หลุดทิ้งลงไปนะก็อาจจะเป็นราคาที่น่าจะยังวิ่งต่อได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถ้าหลุดแรงลงมาเลยเนี่ยอันนี้ต้องระวังแล้วว่าอาจจะจบรอบแล้วหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูสำหรับตัวในส่วนของ CET นะครับถ้าเกิดว่าชุดนี้ขึ้นไปได้เป้า 5 ขึ้นต่อไปเนี่ยก็จะมองไว้แถวๆเนี่ยครับโซนประมาณ 0.12 เลยนะครับอันนี้สำหรับใครที่ยังถือเหรียญ CET อยู่จากรอบหน้านะครับก็ยังมองว่ารอดูจุดตัดสินใจเนี่ย ที่เส้น trend line เส้นนี้ ถ้า 0.82 แล้วดึงอาจจะดึงลงมาแรงหน่อย แล้วดึงขึ้นกลับมาอยู่บนโซนนี้ได้เนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่ต้องรีบปล่อย แต่ถ้าหลุดแรงเนี่ยก็ลองดูครับว่าจะเคลียร์ของไหม แต่โดยส่วนตัวเนาะ ยังลุ้นขึ้น 5 อยู่แล้วกันนะครับ เพราะว่าโซนเราซื้อเนี่ย 0.06 เนี่ย ตรงนี้มาเนี่ยถ้ามันหลุดแรงลงมาเลย มันอาจจะไม่เหลือกำไรไงเนี่ย มันขึ้นมาประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มันหลุดลงมา ถ้าเราไม่ cut เลยเนี่ย อาจจะกำไรหายค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตรงตัวนี้เนาะสำหรับ CET โอเค หลังจากที่เราอัปเดตในส่วนของกราฟ CET ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างจะดีมาก ๆ เลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่กำลังศึกษาในส่วนของ crypto อยู่ นั่นคือเว็บไซต์ CoinEx Academy ครับ โดยเว็บไซต์นี้เนี่ยมันก็จะรวบรวมในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับโลก crypto เนาะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคำศัพท์ต่างๆเนาะก็จะมีคำศัพท์มากมายเลยและเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของข้อมูลเหรียญต่างๆเนี่ยถ้าเราจะดู BTC Ecosystem เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยเราสามารถจะอ่านบทความที่เป็นภาษาไทยตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้ามาศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเนี่ยก็จะมีพื้นฐานเกี่ยวกับ crypto ด้วย ก็จะมีการวิเคราะห์แง่มุมต่างๆ วิเคราะห์เหรียญต่างๆ เป็นภาษาไทยให้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากศึกษานะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องสมัครอะไรทั้งนั้นนะครับสามารถที่จะเข้ามาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้แนวทางในการไป adapt กับการลงทุนของเพื่อนๆต่ออ่ะทีนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับในส่วนของวันที่ 9 และ 10 นี้นะครับเราจะมีในส่วนของงาน Thailand Blockchain Week นะครับ 2024 นะครับซึ่งต้องบอกเลย Thailand Blockchain Week ก็จัดมาต่อเนื่องทุกปีนะครับช่วงสิ้นปีก็เป็นงานใหญ่ในวงการ crypto ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเข้ามาร่วมฟังนะครับหาข้อมูลเกี่ยวกับ cryptocurrency เนี่ยผมว่างานนี้เนี่ยเหมาะเลยโดยในงานนี้เองเนี่ยผมก็จะมีขึ้นพูดด้วยนะครับในวันที่ 9 เวลาประมาณ 4:50 นะครับถึง 5:35 นะครับก็จะเป็นในหัวข้อของ Bull Market จะมาจริงไหมในวันที่เฟดหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นหัวข้อเสวนากันนะครับก็ใครที่อยากจะมาเจอผมอยากจะมาทักทายอะไรก็สามารถที่จะไปเจอกันในงานวันนั้นได้สำหรับวันนี้นะครับผมแชมป์เองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ